เดี๋ยวนี้เมื่อปกติมันจะให้เอาเมื่อปกติมันจะเอาหน้ามันลูบนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้น้องไม่ไม่อยากแล้วอ่ะน้องยังงอนไม่เลิกเลยอ่ะ ไม่ต้องงอนนะดีกัน ดีกันนะมอมแมมนะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูมารีดีกว่า ทุกคนดูมารี ไฮ มารีไปทำอะไร ให้ไปนั่งอยู่คนเดียวอ่ะ อ๋อ มารีไปทำอะไรคนเดียว ไปนั่งเศร้าอยู่คนเดียวครับ ทุกคนดูดิครับมารีไปนั่งเศร้าอยู่คนเดียวเฉยเลย ส่วนเจ้านี่ก็เครียด เอาได้ที่แล้วได้ที่แล้ว โอ้ได้ที่แล้วดูทุกคนนอนเท้าคางด้วย โอเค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 ไม่กวนละโอเครำคาญใช่ โอเคนั่งเท้าคางไปก่อนนะ นั่งทำมอมแมมนะ โอเคไปแล้ว น้องไปนั่งเท้าคาง สงสัยได้ที่อยู่ใหม่ละ สายตาไม่เป็นมิตรใช่ครับสายตาจะมีความเกรี้ยวกราด นิดนึงนะครับเจ้าดูดิแอบมองผมอยู่นะเนี่ยมารีแอบมองผมอยู่นะเนี่ย แต่อากาศก็สามสิบสามองศานะครับมีความอบอ้าวนิดนึงแต่ก็บรรยากาศก็ไม่ได้แย่เพราะเราอยู่ในบริเวณว่างเนาะมันมีต้นไม้เยอะนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ไปทำกิจกรรม outdoor เท่าไหร่ไปก็ไปแวบๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าฝุ่นไม่ได้เอฟเฟกต์มากขนาดนั้นแต่ว่าตอนเนี้ย ไม่เห็นดอยสุเทพละ คือถ้าขับรถไปจะไม่เห็นดอยเลย คงคิดว่าน่าจะนู่นนะครับสิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้ทุกอย่างน่าจะดีขึ้น นะครับ ก็ เมื่อเช้าก็ไปวิ่งมานะอากาศยังเย็นอยู่เลยทุกคนยี่สิบสี่อยู่เลย เชียงใหม่หน้าร้อนอากาศตอนเช้ายี่สิบสี่อยู่เลยทุกคนตีห้าหกโมงในยี่สิบสี่องศาเป็นไปได้ไง อืมวิ่งแล้วก็ยังรู้สึกแบบสบายแบบกำลังดีกำลังดีผมคิดว่ากำลังดีไม่หนาว ไม่หนาวจนเกินไปเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับทุกคน สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับฝนตกบ้างไหมไม่ค่อยตกไม่ตกเลยดีกว่า คือแต่ผมว่าผมอะผมรู้แล้วว่าผมชอบหน้าอะไรผมชอบหน้าร้อนผมชอบหน้าหนาวแต่ผมไม่ชอบหน้าฝน ผมผมไม่ชอบขับรถเวลาฝนตกหรือว่าออกไปเพราะเพราะฝนตกมันทำกิจกรรม outdoor ไม่ได้แต่หน้าร้อนเรายังตื่นเช้าได้ใช่ไหมครับทุกคนยังตื่นเช้าอากาศก็ยังดีแบบมืดๆอะไรเงี้ย อากาศก็ยังดีอยู่นะครับแต่ไม่ชอบหน้าฝนแต่หน้าฝนน่ะ ถ้าขึ้นดอยอ่ะจะสวยมากผมบอกเลยมันจะแบบ unseen มากๆ เคยมีโอกาสได้ไปดอยสุเทพหน้าฝนหมอกลงนะครับแล้วก็ อ่าอุทยานที่เดินชมธรรมชาติอ่ะสีเขียวชื้นมากเป็นแบบเป็นเขียวแบบเขียวสดมีหยดละอองน้ำอากาศแบบประมาณสิบองศาสิบห้าองศาซึ่งแบบ เอออยู่บนดอยอ่ะถ้าหน้าฝนนะผมว่าโอเคแต่ถ้าในเมือง หนึ่งเลยก็คือทำกิจกรรม outdoor ลำบากนะครับจะปั่นจักรยานหรือจะออกไปวิ่งมันก็ฝนตกอ่ะทุกคน น่าจะทำให้เราไม่ค่อยสบายตัว ก็เปียกเออเอาง่ายๆก็เปียก ก็ต้องหาเข้าฟิตเนสหรือว่าแบบ อืมทำอะไรดีอะ เอาจริงๆทุกคนผมยังไม่เคยไปดอยสุเทพเลยตั้งแต่มา ไปแต่อินทนนท์ ยังไม่ได้ขึ้นดอยสุเทพสักครั้งเลยตั้งแต่มาอยู่เชียงใหม่ยาวๆนะครับ เคยไปดอยสุเทพก็คือเมื่อประมาณสิบสามปีสี่ปีที่แล้วนานมากแล้วไปไหว้ ไปไม่ใช่ไปไหว้ไปเที่ยวแค่ครั้งเดียวเองไปสั้นๆอันนี้ผมพูดถึงดอยอินทนนท์นะครับไอ้ที่สูงๆอยู่ตรงจอมทองใช่ป่ะเออ แต่สุเทพยังไม่ได้ขึ้นไปเลยไปแค่เนี่ยผาลาดทุกคน วันนั้นจะไปดอยสุเทพก็เออขี้เกียจก็เลยวนลงมาไปได้แค่ผาลาดทุกคนผาลาดไปง่ายกว่า แต่สุเทพมันก็จะมีดอย ดอยอะไรนะข้างบนอ่ะ ก็น่าไปที่มันเป็นเหมือนทางเล็กๆอ่ะดอยปุยปะ ใช่ปะไม่ใช่ เออดอยปุยใช่ไหมครับเออยังไม่ได้มีโอกาสไปดอยไปดอยปุยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะหาโอกาสไปอยู่นะครับ ดอยปุยสวยไหมแต่ช่วงนี้มันหน้าร้อนฝุ่นน่าจะเยอะไหมครับ แบบถ่ายรูปไม่สวยปะ ใช่ไหม มีใครรู้บ้างมีใครเพิ่งไปมาบ้างดีกว่าเดือนเนี้ย มีใครรู้บ้าง ว่าดอยปุยเป็นไงบ้าง วันนี้ไปเที่ยวหน้าร้อนไม่น่าจะ วันนี้ไปเที่ยวไหนมาครับ วันนี้ไปคาเฟ่แถววัดอุโมงค์เนาะ โซนวัดอุโมงค์ก็ไม่เคยไปเหมือนกันพอดีไปแถวนั้นพอดีอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแวะไปเดินเล่น ไปขับรถเล่นดูว่ามีอะไรให้เที่ยวบ้าง ก็ดีนะ โซนนั้นก็ดูแบบร่มรื่นดีดูเป็นเนินเขาเนาะ เป็นเนินเขา ขายคอนโดได้หรือยังคะสนใจเหรอครับ ยังยังยังไม่ได้ขายนะครับ แต่ว่าก็มีคนเช่าอยู่ นะครับ สนใจหรือเปล่า แต่ก็ขายตั้งขายด้วยครับ ทั้งขายทั้งเช่า ตอนนี้มีผู้เช่าอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดู อ้าว มอมแมมไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวมอมแมมหิวน้ำดูดูดูทุกคนดูมอมแมม ทุกคนดูมอมแมมหิวน้ำลงมาละ ส่วนมารีไปไหนแล้ว มารี เมื่อกี้นั่งข้างหน้าบ้าน เหนียวเหนอะหนะเหมือนกัน ชื้นชื้น ยังสวยสู้หน้าหนาวไม่ได้ใช่ไหมครับนิชี่ไปไหนเข้าห้องน้ำมั้งครับ ไฮ เดี๋ยวจะพามาดู แมวเป็นช่วงๆนะครับ ว่าน้องทำอะไรกันอยู่นี่มอมแมมนะทุกคน จำชื่อไว้ว่ามอมแมม This is มอมแมม มอมแมม ต้องจำลายของแมวแล้วเนี่ย ใช่ครับ ตัวนี้จะเหมือนมารีอยู่นะครับ มารีไปไหนแล้ว เมื่อกี้มารียังนั่งชิล ไปไหนแล้ว อ๋อ มารีอยู่นี่ทุกคน นี่ดู มารี ส่วนมอมแมมก็กินเสร็จก็หลับแล้วครับ ยูไปไหนมา
แม่เอาถังน้ำหนูให้ยกมาตรงนี้ไหม
ไม่ต้องอ่ะ
อ้าว
มันหนัก
อ่ะแล้วจะรดน้ำยังไง
ไม่ต้องรถไปก่อน
ไม่จะเอาน้ำในนั้นมารดน้ำยังไง
ไม่ค่อยตัดทีนี้
ไม่บอกเขาค่อยตัก
คอย
เดี๋ยวเขาเลื่อนมา
ระวังอีก
แค่ทุกวันเหรอ
แม่ก็จะไปยกให้เอาไหม
ไม่ต้องลูก
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่
เดี๋ยวยุ่งไปเข้าไปไข่
ไอ้หลบเสร็จแล้วเหรอ
ปิดฝาไว้ดิ
ฮะ
ปิดฝาไว้ยัง
ปิดอยู่
ปิดฝาไว้ยุงไม่ไข่หรอ
ลูกไม่ได้ลูกไม่ได้แช่ทุกวันนะ
ชัวร์ ไม่ได้แจ้งทุกวันครับ
อาทิตย์ละครั้งเหรอ
ใช่ครับ
เพราะว่า
แต่ว่าจะเอาไหมครับ
ยังไม่เอาถ้าจะเอาแม่ตักเองไม่ต้องห่วง
โอเค
หนูไปกดสิวมา
ไปเดินไปเดินไปเดินมา
ทุกคนหนูไปกดสิว
เป็นไงบ้างสนุกไหม
หน้าพังเล็กน้อย ดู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 ท่าขบของมาลี ท่าขบแล้วฟันไม่มีแล้วก็ขนมร่วงออกมา
ไปเดินนะ โอ้แต่วันนี้วันนี้วันนี้หมอกน้อยลง
โอ้ยดูมะม่วงเล็กร่วงเต็มพื้นเลย
ใช่เขาบอกน้ำไม่ได้บอกน้ำมันน้อยอ่ะ
เออ เกือบจะเกิดแต่ก็ดับไปกันก่อน
ตายละเออร่วง
ทำไมอ่ะ
นี่ไง
เยอะเลย
ตายไงไม่ได้โต
ร่วงหล่นในในนี้ก็เต็มเลย
อ๋อ กินได้ไหมเนี่ยเป็นมะม่วงแคะ
ไม่ใช่มะม่วงแค่มันมันมันร่วงก่อนวัยอันควร
ร่วงใหญ่เลย
มันเป็นม่วงใหญ่แต่มันร่วงก่อนวัยอันควรเข้าใจไหม
อ๋อ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เฮ้ย
มัน ทำไม
เขารู้
ว่า
นี่
อะไร ไปเราไปลองขับบุยกัน
พูดไปเรื่อย
เดี๋ยวลองถือดิ
เออเราต้องไปซื้อผ้าเราไม่ได้ไปซื้อผ้ามาคลุม
เขาจะเช็คใช่ใช่ใช่ เขาดูก่อนว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง
เราไปซื้อผ้าคลุมมาใส่มันก่อนไหม
ไม่ใช่อยู่
มันสตาร์ทไม่ได้ค่ะที่เรามันจมน้ำมันยังมี
ใช่อยากจะไปทำมากเลยอ่ะ
มีน้ำเต็มเลย
มันสวยมาก ตอนอยู่ช่วงนี้
โอ้ยยุงกัดโอ้ยศอกแตก
ฮะ
โอ้ยศอก แตกน่าเกลียดจังต้องทาครีม
เดี๋ยวเริ่มทาครีมเอาไปแช่น้ำมาไงมันแข็ง
แต่น้ำเย็นมันต้องไม่แห้ง
เขาบอกว่าแซ่บนะคะกินกับมะม่วง จิ๋ว
อ๋อ
ลองไหม เออ
อะไร
ฮะ
ขอพูดหน่อย ไม่ไหน มาเนี่ย
เนี่ย
เอาปิดแล้วเหรอไม่เอาเหรอ
ไม่เอาละ
เปลี่ยนใจเหรอ
เปลี่ยนใจ
เอาจริงด้วยทำไมไม่มันทำไมมันเรียบขนาดนี้
มาอยู่มาอยู่ฝั่งนี้
พี่ทำไมมันเรียบขนาดนี้
ไม่รู้
เบบี้
หืม อ้าวเปิดขึ้นอีกแล้ว
เจ็บสิวอ่ะ
แสดงว่ามีคนแปดเปิดขึ้นแน่เลยรถคัน
เจ็บสิวอ่ะ
ไหนออกมาขอดูดิเขาไม่กดนะจะดูเฉยว่าออกมาไหม
หมดไหม หมดแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
กดทุกคนบอกพี่ฤทธิ์อย่ากดสิว ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยบอกว่าห้ามพี่ฤทธิ์กดสิว
เอ๊ะถุงมือไปตามหาถุงมือกันไหม
เออ
ถุงมือไม่อยู่ป่ะ
ไม่อยู่อีกแล้วเหรอ
ไม่อยู่
ก็ไปอยู่บ้านนั้นนั่นแหละ
เมื่อเช้าอยู่อยู่นะ อืม
เคยโดนเล่นไหม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เคยโดนแกล้งอย่างงี้ไหม
เขาจะเตะรองเท้าหนูทิ้ง
<laughs> เขาบอกว่าหน้าสวยทำไมต้องกดสิว
เพราะว่า ช่วงนี้รูขุมขนอักเสบค่ะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ฤทธิ์หน่อยให้พี่ฤทธิ์ไม่กดสิว
เป็นกำลังใจให้สิวหายดีกว่า
อืมใช่บอกพี่ฤทธิ์อย่ากดสิว
หนูง่วงอ่ะช่วงคนเวลาเชียงใหม่เวลานี้มันง่วงมากเลย
ปาปางั้น
ตอนเด็กหนูไม่สามารถหยุดนอนเวลานี้ได้หรอ
งั้นไปพักผ่อนหกโมง
ไม่ถ้าเขานอนเขาจะนอนกลางคืนไม่ได้ เราไม่ควรนอน
เขามีคนถามว่าช่วงนี้ตีแบดไหมครับ
ไม่ได้ตีเลยอะค่ะ
ตีล่าสุดก็คือวันนั้น
หนูไม่ได้ออกกำลังกายมานานเป็นนานแล้วอะหนูต้องหาแรงบันดาลใจในการกลับมาออกกำลังกาย เพราะว่ามันง่วง
ยูเดินแบบนี้ดิ not like us ไอ Super Bowl อะ
ไม่อย่าให้ทำดิอาย
<laughs> ทำไมได้เดินไปแบบ
เขาไม่ได้ดูขนาดนั้นนะมันทำอะไรมันสคริปต์สคริปต์ปะ
ใช่ทำนี้ทำนี้อะ
เป็นอะไรก็
ทำนี้
เฮ้ยดูแม่เขารดน้ำท่ามกลางพระอาทิตย์ตก
ใช่พระอาทิตย์เหมือนญี่ปุ่นเลย
สวยงามมาก
สายให้มันยาว
ไปไหนอะแล้วแม่จะไปรดบ้านคนอื่นทำไม
ต้นไม้ที่แม่ปลูกไว้อันรถดึงไว้
ต้นไม้บ้าน
ดึงยาวๆลูก
โอเคโอเค อ่ะดึงไปเลย ดึงเลย
นี่นะครับทุกคนถังน้ำ ที่ผมซื้อมา เอามาแช่ผมสามารถเอาตัวเองลงไปได้นะแล้วก็ ใส่น้ำแข็ง ดูดิ ตอนนี้อากาศร้อนผมจะลงไปดีไหมทุกคนว่าอีกสักรอบแต่ว่าไม่มีน้ำแข็งนะ เอามาแช่น้ำครับ ถังเล็กไปไหมลงไปได้ครับผมลงได้ใหญ่ใหญ่จริงๆใหญ่อยู่มันในมุมกล้องมันเล็กเฉยๆ
รถก่อนเลย
ไม่เอา
ไม่ถึงตกใจเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
เมื่อเช้าก็แช่ไปครับไปซื้อน้ำแข็งลงน้ำแข็งมาสี่สิบบาท
มาปลูกกับแม่
ดูอ่ะดูแม่
เอามา
present ต้นไม้อยู่อ่ะ
อ่ะ
ดูทันสิ
เซลฟี่ไป
ดูคุยสิ
อ่ะ อ่ะนำเสนอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไป แม่จะลดเราแล้วบี
เขาบอกว่าแช่แล้วแช่ไปประมาณสิบห้า สิบนาทีสิบห้านาทีครับถังใบเท่าไหร่ครับใบละห้าร้อยกว่าบาท ไซส์เนี้ยผมลงไปได้คือแต่ผมลงไปต้องกอดเข่านะ
แม่บอกว่า แม่บอกว่าตาย
ลงไปก็กอดเข่าไม่ใช่แก้ร้อนครับไอซ์บาธไงครับทุกคนตอนนี้เขากำลังฮิตกันเป็นการ recover กล้ามเนื้อร่างกาย ให้แบบร่างกายมัน heal แล้วก็ให้เราแบบ สดชื่น เหมือนแช่ออนเซ็นนะครับแต่นี้มันเป็นแช่น้ำแข็งเมื่อเช้าผมไปซื้อโรงน้ำแข็งมาไปขนน้ำแข็งมากระสอบหนึ่งใช่ไหมยี่สิบ ยี่สิบโล นะครับแล้วก็มาเทดีมากเลยอะตอนเช้าแล้วก็ลงไปทรมานมากแต่พอสักพักหนึ่งมันก็จะดีขึ้นครับทุกคน ลงคลิปไม่ได้ถ่ายอะทุกคน เมื่อเช้าพี่ฤทธิ์ก็ลงพี่ฤทธิ์ลงหลังผมใช่ไหม
แม่ดูดิทำไมมีขนมมากินตามเนี่ย
และมาลีก็มาช่วยพี่ฤทธิ์ ไปซื้อที่คีบไหมเดินไปซื้อที่คีบปะ
ไม่
นี่พี่ฤทธิ์บอกว่าพี่ฤทธิ์อยากเก็บขยะเนี่ยผมผมจะเก็บขยะ
ยูอย่าเพิ่งเอามือจับมันสกปรก
ใช่ต้องไปซื้อที่คีบมาเก็บขยะ
เพราะว่าหมาคาบมาหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าเราก็ช่วยกันทำความสะอาด
ใช่เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยเอาถุงมาคีบอย่าเอามือคีบเชื้อโรค
ใช่ใช่ห้ามใช้มือต้องมีที่คีบต้องมีที่คีบแล้วก็มีถุงขยะเดินเก็บเดินเก็บ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บค่อยเก็บ
เดินเก็บวันนี้ว่าจะไปซื้อก็ลืม
ง่วง
ไปไปหลับงั้นลาทุกคน
ไม่ไปอยากอยู่ อยากอยู่อยากอยู่แค่พูดว่าง่วงเฉยๆ
งั้นลาพี่ๆเขา
ไม่ลาไม่ลา ไม่ลาเดินเล่นก่อน
ก็เดินวนไปหนึ่งรอบไปแล้วก็แยกย้าย มา ทุกคนครับอันนี้คือ
ผมหนูยาวไวไหมคะ
ยาวไวมาก ยาวไว
ยาวไวผมเขานุ่มลื่นนะวันเนี้ย
เขาบอกซื้ออ่างแบบเติมลมนั่งในสองโหมันแพงครับทุกคนผมไปดูราคามาแล้ว
กว่าจะเทน้ำแข็งเต็มมันใหญ่ด้วย
อันนี้คุ้มกว่าเยอะพังก็ไม่เสียดาย ก็เสียดายแหละ
ใช่แล้วเวลาเทน้ำแข็งมันต้องใช้เยอะอะค่ะ
แต่ว่า ใช่อันนี้คุ้มคุ้มสุดแล้วครับริชี่แช่ได้กี่นาทีสิบนาทีนะแต่ของพี่ฤทธิ์ความเย็นไม่เท่าของผมของผมเย็นกว่า
อันเน่
เพราะของผมมันเทปุ๊บแล้วผมก็เอาตัวลงไปเลยไง
อ่าอ่าอ่า
ของผมแล้วของพี่ฤทธิ์
ของหนูตอนน้ำแข็งอะไรหมดแล้ว
ใช่น้ำแข็งอะไรมีคนถามว่าจะมีละครอีกไหมอะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ที่คีบถ่านพี่บอกให้ไปซื้อที่คีบถ่านใช่เดี๋ยวมาซื้อคือแถวนี้ขยะมันมีเศษขยะเยอะเดี๋ยวผมจะมาเดินเก็บเพราะผมไม่มีอะไรทำ ผมจะช่วย อนุรักษ์
They not like us.
ชุมชนนี้ ให้มันสวยงามและยั่งยืน sustainability รถมาหรือเปล่า เขาบอกว่ายาวไวมากเพราะผมยาวริชี่สวยหวาน
โอ้
โอ้
<laughs> สวยเลยตอนผมสั้นก็สวย
มีคนบอกว่าอยากเห็นตอนลงไปนั่งเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ถ่ายให้ดูนะครับทุกคนตอนที่เรา
ทำตัวเองตัวเล็ก
ใช่ แช่ไอซ์บัส
โหพระจันทร์วันนี้แบบเอ้ยพระอาทิตย์แดงมาก
ใช่ดูพระจันทร์เอ้ยไม่ใช่เอ๊ะไปไหนแล้ว
ข้างหลัง
ไปแล้วอยู่
ข้างหลัง
ลงแล้ว
อ๋อยังเห็นในกระจก reflect อยู่
ลงแล้ว
ยังเห็นใน reflect กระจกนี้อยู่เลย
เหรอ
อืมเป็นวงกลมเลย วันนี้เป็นวันที่
เพิ่งเข้ามาอยู่ที่ไหนครับตอนนี้อยู่
อยู่บ้าน
อยู่ใช่อยู่จังหวัดอะไร
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
ใช่ ดูรอยน้ำ ไปเอ้าพระอาทิตย์กลับมาแล้ว
เมื่อกี้อาจจะยืนชิดมันเกินเลย
นี่ทุกคนดูพระอาทิตย์อุ้ย
แม่
<laughs> เยอะทุกคนดูพระอาทิตย์ครับลาไปด้วย
เปียกหมดเลย จริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจริงหรือเปล่า
ไม่จริงไม่ตั้งใจ
อยู่ดู
ฮะ <laughs>
ไม่ได้ตั้งใจจริงหรือเปล่าเปียกหมดเลย
เออ
เปียกหมด
<laughs>
ถูกใจ
ผมไม่เปียกผมไม่เปียก
ถูกใจมากเปียกหมดสงกรานต์แล้วเนี่ย
ไหนๆก็ไหนป่ะลงลงถังนั้นป่ะ
ไม่เอาเสื้อก็เปียก
ไปเปลี่ยนชุดลงถังป่ะ
นะขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ไม่เห็นในนี้ไม่เห็นมันเป็นฟิลเตอร์ ไม่เห็น สิว มีแต่สิว
หืม ฮะ
มีแต่สิวเฮ้ย ขนแมวหรือเปล่า เอาแมวมากอดตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้อุ้มเลย มันน่าจะลอยมาพี่ไปโดดน้ำเล่นอีกสักรอบไหม
ไม่เอาแล้ว วันละหนึ่งครั้งพอแล้วอยู่เดี๋ยวมันไม่สบายอาทิตย์ละครั้ง
เขา เขาอยากลงไปแช่อะ
เดี๋ยวมันไม่สบายมันไม่ใช่น้ำเล่นทะเลสระอย่างนั้น
ไม่มันร้อนอ่ะ
เยอะไปเดี๋ยวมันไม่สบาย
ไม่มันมันไม่เย็นแล้ว ทำไม
ไม่ต้องทำจะทำทำไม
ก็ ก็ <laughs> ถังมัน ลงได้นะ ฮะ
มันสนุกเหรอ
สนุกอยู่นะ
โอ้ย ไปสระว่ายน้ำไป
มันไม่มีสระว่ายน้ำ
ไม่รู้อยากลงก็ลง
<laughs> อันนี้ไม่ได้ไอซ์บาธอันนี้แค่แช่คลายร้อน
มันตลกนะไม่ไอบาร์แล้วลงไปในถังจิ๋วอย่างนั้นอะ
ฮะ อะไรนะ
มันตลกนะ
พี่ๆเขาบอกอยากเห็นว่าเราลงได้จริงหรือเปล่า
ไอยูจะต้องโชว์พุงนะ
ฮะ
เลือกโชว์พุงนะ
ลงได้อยู่
ไม่ได้
<laughs> ฮะ
ไม่ได้แล้ว
ก็พอได้อยู่
นมฟีบมาก
ฮะ
นมฟีบ
ไม่ฟีบ อ่ะถือสิ
จะเอาจริงเหรอ
ฮะ
จะเอาจริงเหรอ
ก็เดี๋ยวเขาโดดลงไปฟึ่มแล้วอยู่ก็ถ่ายมาตอนเขาฟึ่ม
เดี๋ยวถังก็แตกหรอกแต่กระโดดขึ้นทำไม
ฮะ
ต้องทำเบาๆต้องลงไปเบาๆเดี๋ยวถังก็แตกหรอก
อะไรนะ
นี่หนูถ่ายเลยเดี๋ยวหนูให้พี่พี่ดู
เอาเลย
เข้าไปเลยเข้าไปตรงนั้นเลยยุงก็เยอะละ
ยุงเยอะตรงนั้นน่ะ
อยากเล่นน้ำ อ่ะเข้าไป
อยากเล่นน้ำก็ไปยืนตรงนั้นสิจะฉีดน้ำให้
แม่บอกจะฉีดน้ำไม่ต้องดึงเบ๊มันนะไม่ต้อง
หนักมาก
ไป
นี่ครับทุกคน
เนี่ยพี่ก๊อฟเข้าไปอยู่ในนี้ค่ะ
ว่ามันลงได้ เดี๋ยวเขาไปเอาผ้าเช็ดตัวก่อน
ไปเข้า โอ้ เหมือนเด็กเลยอ่ะ เขาชอบเล่นน้ำนะคะ ถ้าบ้านมีสระน้ำเขาก็คือโดดเช้าโดดเย็น หวังว่าวันหนึ่งเขาจะมีบ้านที่มีสระน้ำได้
ไม่ทำแล้วขี้เกียจ
<laughs> บอกแล้วว่ามัน
ขี้เกียจ
แล้วมันไม่ได้เล่นน้ำได้ ไม่ได้เดินวิ่งน้ำได้ไงยูก็ต้องนั่งแช่เพราะมันไม่ได้เป็นเย็นยูจะไปนั่งในถังทำไมใช่ไหม
ใช่ เป็นสาวน้อยตกน้ำไม่ได้
สาวน้อยตกน้ำถังมันยังใหญ่อยู่ ปิดให้สนิทเดี๋ยวยุงไข่
ไปลาพี่ๆกันดีกว่า
มานี่มา
ทุกคนไปดีกว่าเดี๋ยวไว้วันหน้าวันหน้าวันหน้ามาเล่นเพราะเมื่อเช้าเล่นไปแล้ว
เดี๋ยวตอนเขาไอบัสเดี๋ยวหนู
ใช่เดี๋ยวไอ้บาสตอนตอนเดี๋ยวถ่ายวิดีโอลงใน
พามาให้ดู
TikTok โอเคนะครับทุกคนไปแล้วนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับสวัสดีทั้งแปดร้อยคนนะอย่าลืมกดติดตาม เพจ จี อาร์ ของเราด้วยนะครับนี่คือเพจร้านเรานะครับผมก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยเดี๋ยวจะไปก่อนไลฟ์มานานแล้ว
เพจเพจเรามีสินค้าชาแล้วก็กาแฟจากดอยปู่หมื่นนะคะ
ใช่
ใครสนใจเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะคะ
ใช่ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะทุกคนบ๊ายบายเจอกัน